สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำชมรมบัณฑิตอาสาให้แก่ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ ชมรมบัณฑิตอาสาของเรานะครับ เป็นชมรมที่เปิดโอกาสให้แก่บุคคลที่มีจิตอาสา และมีจิตสาธารณะนะครับ ที่จะสนับสนุนและสมทบทุนในการบริจาคเพื่อช่วยเหลือบุคคลผู้ด้อยโอกาส บนดอยสูงนะครับ และช่วยเหลือ อาสัตว์ที่ยากไร้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือน้องแมวจรจัดนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ ข้อที่หนึ่งเพื่อปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกให้แก่คนรุ่นใหม่นะครับ ในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อครอบครัว ชุมชน สังคมและประเทศชาตินะครับ ข้อที่สองนะครับ เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเพื่อให้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ ในการจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับ ตามที่ตัวเองสนใจ และอยู่ในรูปแบบของอาสาสมัครครับ ข้อสามนะครับ เพื่อสร้างทัศนคติที่ดีต่อแมวและสุนัขนะครับ ในการช่วยเหลือดูแลนะครับ รวมถึงการหาบ้านให้สุนัขจรจัดและแมวจรจัดทุกตัวด้วยครับ ครับ ต่อไปนี้นะครับจะเป็นรายละเอียดของชมรมบัณฑิตอาสานะครับ และเป็นผลงานของชมรมบัณฑิตอาสาที่ผ่านมานะครับ ทางชมรมบัณฑิตอาสานะครับ ได้ก่อตั้งขึ้นเพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมในรอบๆด้านนะครับ ตามที่สังคมต้องการณเวลานั้นทางชมรมบัณฑิตอาสา จึงได้มีการเปิดกล่องรับบริจาคเพื่อที่จะนำเงินส่วนนั้นนะครับ ไปซื้ออาหารและยารักษาโรคนะครับ เพื่อไปมอบให้แก่เกาะสุนัขที่ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่ครับ และนอกจากนี้นะครับ ทางชมรมยังได้มีการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับ เพื่ออนุรักษ์ชุมชนและสิ่งแวดล้อมด้วยครับ ครับน้องๆทุกคนครับพี่ๆทุกคนนะครับ อยากจะเชิญชวนน้องๆปีหนึ่งนะครับ มาเป็นส่วนหนึ่งของชมรมบัณฑิตอาสานะครับ นอกจากเราจะได้บุญแล้วนะครับ เรายังสามารถต่อชีวิตให้แก่บุคคลผู้ด้อยโอกาสบนดอยสูงนะครับ และยังต่อชีวิตให้แก่น้องหมาน้องแมวจรจัดนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นนะครับ ได้มีชีวิตต่อไปและดำเนินชีวิตต่อไปได้เรื่อยๆ หากท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใดนะครับ สนใจที่จะบริจาคข้าวของเครื่องใช้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ของชมรมบัณฑิตอาสาได้เลยครับ